3 2 1เริ่มครับ
พี่เต้รอดูบนหัว
โอ้สนามแข่งหรือกราฟหุ้นวะเนี่ย
ปวดหัวจะปวดขี้ก็ปวด
รอดู บาร์เอจะคือชื่อขึ้นทุกคน
ไม่รู้เรื่องเลยครับ ซัดไปเรื่อยเลยนะครับ
ขอร้อง
ช่วยปวดหน่อยพี่
อย่าอยู่ที่หนึ่ง
ยิงถูกใครก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอออกซิเจนหายใจไม่ทัน
รถไม่วิ่งรถไม่วิ่ง
รถไม่วิ่ง
ยิงชู่ชู่ยิงชู่ชู่แล้วไปอยู่ยังไงที่โหลนะ
นัตโตะยิงผมยิงพี่เต้เยอะไม่โดนพวกมันเลย
เกมที่หนึ่งแล้ว
รัดขอโทษครับเพื่อน
เต้ไปเต้ไปเต้จะใช้ skill
โอ้ยทำไมของเราทำไมมีแต่นางฟ้ามีถึงอะไรทั้งนั้นวะไม่มีอย่างอื่นเลย
อ๋อผมรู้แล้วทำไมพี่เต้ถึงปรับ
ลงที่โลอีกแล้ว
ไม่มีแสงของผมไม่มีแสงเลยพี่เต้
พี่เต้บักอ่ะพี่เต้บักอ่ะ
พี่เต้ขึ้นไปวิ่งข้างบน
ใครก็ยิงกู
ทำไมโดนดีดลงมา
คนป่วนทำไมอยู่ข้างบนวะโอ้โหเจอระนาวเลยอะไรวะเนี่ย
เออพี่ต้อง
เกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่ง
โอ้ที่หนึ่งไม่นานตรงนั้น
ตรงนี้ละมึงเอ้ย
ที่หนึ่ง
ตรงนี้ละมึงเอ้ย
ไปสองดอก
ไม่ไหว
ไม่เอ้ยมีเกรงใจแบบเมื่อวานนะครับ ใส่เย้า
ยิงไปสองดอกยิงไปสองดอก
จีน
ไปเกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่ง
ดูจีนดิ
ยิงไม่โดน
เกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่ง
อ้าว
เกมที่หนึ่งเลยอ่ะตามด้วยบัสอ่ะ
มาติดสะพานด้วยตู้ม
ตอนนี้เจมเข้ารอบไปแล้วครับเจมได้เต็มไปแล้วครับ
ไอ้บัสกูขอโทษอีกทีนึงด้วย
อะไรครับเนี่ย
กำลังจะเข้าเส้นอยู่แล้ว
รู้อย่างเงี้ยที่หนึ่งว่ะ
ไอ้บัสกำลังจะเข้าเส้น
ยิงไม่โดนว่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ที่หกเฉยเลยบัส
เฮียเลย
เมื่อกี้น่าจะโดนสักคนนะไม่โดนสักคนเลย
อันนี้แมปที่สองนะ
ใคร
จะขี้แตกรอบที่สอง
ไม่ผมมาตามสูตรพี่ผมเห็นพี่ชนราวสะพานอยู่
ไม่พี่ขึ้นกะขึ้นสะพานไงแล้วก็ยิงไง
พี่เจมส์ผมก็จะยิงพี่เจมส์อยู่เข้าเส้นชัยก่อน
พี่เต้ถ่ายรูปไว้บ้างไหมอะตอน
ถ่ายทุกแมตช์ครับ
ไม่หมายถึง
อ๋อ
ถ่ายทำปกคลิป
จินอย่าล้ำหน้าพี่ดิ
ในพี่เต้นี่
โดนพี่ยิงแน่ๆ มาดิมาดิมาดิใครยิงเหรอใครยิงเหรอ
โอ้โห กันละนาว
มาดิมาดิ
จีนที่โรย
โอ้ยลอย
ต้องเก็บไว้
เราอย่าเล่นกัน
ขอโทษใครโดน
ต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้ โอ้ยโดนเต็มเลย
ไอ้บัสกูขอโทษเพื่อน
ไอ้ที่แมว
ขอโทษ
ลองขับมันไส้เลยเอาเลยนะ
โอ้เชี่ยลอยมาเลย
ไอ้
มาเลยครับ
โอ้
โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย
เออ
เอาไปโอ้โหไม่อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
ไอ้ที่หนึ่ง
ปัง
เจมส์ขอโทษ
เรียบร้อย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ขึ้นไปอีก
เอ้ย
ไปจอดพี่น็อต
ใครอยู่ตรงนี้นี่เอาบัสไปบัสอยู่ข้างหลังนู่น
โอ้พี่ต้อม โอ้เสียหลักหมดเลยพี่น็อตจอด
เยี่ยม
เจม
ยิงเยี่ยมไปยิง
เจมเบรกก่อนเจมเบรกก่อน
เจมส์ไปไหนเจมส์
อินโด
น็อตจะยิงกันเองอีกน็อตเก็บยิงไปยิงคนอื่น
ยิงได้ทุกคนยิงได้ทุกคนไม่มีพวกกัน
ไม่ใช่พี่น็อตอย่ายิงคนป่วนเองไปยิงไอ้พวกแข่งนุ่น
หายไปไหน
ต้อมต้อมต้อม
ไอ้กระโดดจะหมดกระโดดจะหมด ไอ้
อุ้ม
หนึ่งลงมา
เอ้ย ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ต้อมต้อมต้อม ต้องเอ็กเอ็กต้อมต้อมเอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้ยมันโดนท้าย
ไอ้บัส
ไอ้เจอิลลี่นี่เฮีย
โอ้ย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 
โอ้แต่ละคน
เต้โคตรเกรียนเลยอ่ะจอดหน้าเฉยๆด้วยอ่ะ
ไอ้ชอบทางแคบๆไม่จอดมา
ไอ้บัสจะยาวไปไอ้บัสจะ
เต้ไม่ได้จอด
ไอ้บัสลอย
จอดพี่น็อตน่ะโดนหลายคันเลยพี่น็อตจอดโดนหลายคันเลย
ไอ้บัสลงไปอยู่ที่ไหนไอ้บัสจะอยู่ที่สี่ไอ้บัสอยู่ที่หนึ่งไอ้บัสเป็นที่หนึ่งนี่ว่าไอ้บัสที่สอง
เริ่มครับผม
ป่วนของจริงอันเนี้ย
เฮ้ยลองขับมันป่วนได้นี่เอา skill รถเมล์มาใช้ได้ป่าวะ
พี่น็อตกดแล้วพี่มันเข้าไม่ได้
แล้วพี่น็อตซื้อมา3 อันเลย
คนป่วนนี่จำนวน
กดใบรถในห้องแข่งไม่ได้
ไอ้ดูมันชื่ออะไรวะ
ดูบอสใหญ่ดิไอ้อะไร
บอสใหญ่อยู่ข้างหลังอะ
บอสใหญ่
ดูชื่อกับก่อน มันไปกดยิงแต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
พี่จะเอาผมเลยเหรอ
เดี๋ยวเค้กผมไม่เกี่ยวพี่ไปชนผมทำไมเนี่ย ผมไม่เกี่ยว ผมก็แต่รออุ้ยดุดเลยไอ้นี่อยากอัดคลิปแบบ
รถเป็นไรเลี้ยวขวาไม่ได้วะเฮ้ยรถเป็นไรวะ
โอ้พี่เอ็กซ์ขวา
คุณจีนเอาศักดิ์ศรีตัวเองคืนมาคุณจีน
เจอไอ้มนต์ดำวะ
ไปกันหน่อยยังวะ
เดี๋ยวนะลองขับมาอยู่อะไรตรงนี้
กองสอบอยู่หลังหมดเลย
โอ้มีคนเอาผมว่างงว่า
ช็อตนี้ต้องเอาแล้วพี่ช็อตนี้ต้องเอาแล้ว
ขอโทษครับแต่ฟ้ามารัวๆเลยครับ
อย่าทำผมอย่าทำผม โอ้ยมาตุก
ขอโทษครับแต่ฟ้ามารัวๆเลยครับ
ลอยไม่พักอ่ะ
ตายวันนี้ไม่ไปไหนแล้วกู โดนอะไรต่ออะไร
โดนใจเลยพี่เต้
ไม่รอดแล้วกูที่นี่ เอาได้เวลาจอดแล้วพี่จอดกันเลยเอ้าพี่น็อตโชคดี โดนแต่อะไรไม่รู้เนี่ยอุ้ยไปเลยเว้ย
ขอโทษครับจีน เขาให้ผมมาป่วน
ไอ้จอดหน้ามึนเลยอุ้ยชนเสา
ขอโทษครับเจ
ดีนะพี่เต้ไม่เอานุ้นมา เอา EX มา EX มาปั่นนะ
ขอโทษครับเจมใครโดนนะเจมหรือบัตรวะ
โอ้ยแน่นิ่งเลยจอสนิทเลย
เต้
ไอ้เจมโดนสายฟ้ากูไป2 3 4
จะยิงไอ้
ผมสายฟ้าไปแล้วผมสายฟ้าไอ้ไปแล้ว
ใครที่หนึ่งนะ
สายฟ้าอีกรอบไหม
ได้ลบจะยิง
โอ้ใครวันนี้โอ้โหโดนโอ้โหใหญ่เลย
เจ็บคนเดียว เจ็บจอดเจ็บจอดเจ็บจอด รอคนอื่นเขาด้วยแล้วอ่ะ
เอาละเอาละ
ใครแซงสวยอ่ะใครแซงสวยอ่ะ ใครแซงสวยอ่ะนาเซนเจ็บเจเจจอด ออกแล้วใครแซงสวย ยิง
เฮ้ยมันเข้ากันแล้วเหรอ
เฮ้ยบัตรเข้าที่หนึ่งว่ะ
ไอ้ว่ะ
โดนอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
ไอ้ที่หนึ่ง
หมด
โดนชนว่าโดนเบียดอ่ะ
โดนอะไรต่ออะไรเป็นสิบ
จีนไม่เข้าเส้นใจก่อน
เอ้ยอะไรจีนทำไมเข้าไม่ได้วะทำไมตอนแรกเห็นจีนอยู่ที่หนึ่งอยู่เลย
บ้านเองนี่คือใครวะ
มึงอ่ะเอ้ยกูนี่แหละ
อ๋อตุ้มเหรอ
มึงโดนไปเยอะเดี๋ยว
รอลุ้นลัคกี้ดอกันแล้วกัน
เล่นกูตลอดเลยลีมึง
ไมเซล
ไอ้ไง
ไอ้ไง
อ๋อ
จีนสู้สู้
น่ากลัวน่ากลัว
รถเหลืองพี่ดอนมาแล้วรถเหลือง
อะไรวะนี่
โอ้โหดูแต่ละคน
ผมบอกมาด้วยดี
นี่มันมอเตอร์หรือเปล่าก็ที่เกีย
ถ้ามีทางแคบนี่เรียบร้อยเลยนี่
โอ้โห
ทั้งแข็ง
ทั้งดอก
โอ้โห เอาหยุดล้อก่อนที่หนึ่งอ่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อยากจะร้องว่ะ
อยากร้องไห้สิโลก
เอาลีนไปไหน
โดนแซนด์วิชเลยอ่ะ
โอ้ยไรกระตุก
เจมส์
ใครวะเนี่ย
เอ็กโหมดเอ็กโหมด 2
โอ้ย
ขอโทษ
ไปไหนแล้วพี่บัสไหนเตรียมไปพี่ไป
ใครที่หนึ่งครับเจมส์อีเจมส์โดนกูสาบสี่รอบเลย
โอ้ย
ฟ้าเนี่ยขอโทษนะครับ
โอ้กลัวว่ะพี่ที่หนึ่งกูกลัวว่ะโอ้ว่าเลย
ไอ้ไปอีกทีไอ้
เรื่องยิงกันเองทำไมครับเนี่ยเรามาป่วนเขา
ไม่ผมไม่ยิงยิงตัวนู้นอ่ะโดนแล้วอ่ะ
เต็มเต็ม
บัตรกูช่วยว่าบัตร
โอ้ใครจอดวะ
เอาเปล่า
ไม่ต้องเลยมึงอะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยจะเข้าอยู่แล้วเนี่ย
เจมส์ที่หนึ่งนะครับเจมส์ได้ของได้
ไอ้เจมส์มันอยู่ที่หนึ่ง
โอ้พี่น็อตโอ้โหรถก็ใหญ่กว่าชาวบ้านเขา
ไอ้เจมส์แน่เลย
ไม่เมื่อกี้ลีนดันตูดเข้าไว้
แม่เออกูนี่กูจอดขวางแล้ว
เปล่ากูยิงไฟฟ้าใส่
ดูว่าใครจะเอาเอ็กออกมา
อันนี้รอบสุดท้ายนะครับผม
หนาวเว้ย
ไปครับ
พร้อมนะ
ขนลุก
3 2
สุดท้าย
เอารถคันใหญ่มาอีก
1
พี่เต้
ฮะ
รอบสุดท้ายถ้าเปิดเป็นวิ่งแบบไม่จำกัดอะโคตรมันอะเพราะมันไปกันไม่ได้อยู่แล้วโค้ง
ไอ้ไม่กติกาไงกติกา
มาถึง
โอ้แล้วดูแต่ละคน
อะไรกันครับเนี่ย
แต่ละคนดูเอานะ
ไปไม่ได้แน่ทางโค้งเลยเหี้ย
เอา
มัน
เด็กไอทีไว้กระโดดเลยถึงสภาพทางโค้งจอดกัน4คันเนี่ยเรียบร้อยมาคนแรกทำไมวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยมา
เนี่ย
หมุนหมุนหมุน
โอ้โหไม่ต้องไปแล้วจอดเลยแล้วกัน
โอ้ยย้อนสอนเท่
อะไรวะเนี่ยนี่สนามเหรอเนี่ย
โอ้โหเรือไอ้คันใหญ่ๆนี้คันใหญ่ๆนี่แกล้งเลยเหรอคันใหญ่ๆนี่ป่วนเลยเหรอ
คันใหญ่ไม่พอนะย้อนสอนด้วยประเด็นดูดิดูดิ
โอ้โหเอากันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้โห
เล่นอะไรกูเนี่ย
โอ้ยใครวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่ได้ไปเลยเฮ้ย
เจมส์ได้ของได้ที่หนึ่งแล้วเจมส์ได้ที่หนึ่งแล้ว
ขอไปหน่อยฮัลโหลโอ้โหคันก็มาเลอเลยเนาะ
เละจัด
แต่ละคน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เข้าเส้นเขียวเลย
อะไรอยู่เนี่ย
อะไรครับ
เจมส์ได้ที่หนึ่งแล้ว
เอาเข้าไปเอาเข้าไปจอดเฉยไม่แข็งแน่นะ
โอ้ยคันไอ้คันฟ้าไอ้คันเหลืองเนี่ยโอ้
ฮัลโหล
สรุปนี่
ย้อนสอนคันใหญ่ด้วย
โอ้พี่ขอร้องอะไรไปไปผมหน่อยเถอะ ร้องแล้วเนี่ยโดนชนจะร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ๊ย
ไอ้เจมมันหลบได้วะ
โอ้ยใครนี่พี่เจมส์เอาแล้วพี่เจมส์ย้อนสอนมาชนผมทำไมเล่าเราพูดด้วยกัน โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบัสกระโดดจนไอ้ที่หมดแน่เลย กระโดดเป็นลิงเลย
โอ้โหเหี้ย เกมที่หนึ่งอีกแล้ว
เจมได้ของที่หนึ่งแล้ว
เอาไปเถอะที่หนึ่งเนี่ยไม่เอาละเลิกเล่นละลบเกมละ
ผมเองไอ้เหี้ยผมเอง
โดนชนไม่พักบอกรักอย่างเดียวเลย